สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองจุดสามสาม ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่จุดสี่หนึ่ง ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าจุดหกห้า ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก มีการอ่อนตัวลงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกยังคงถูกกดดันจากทิศทางดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่าขึ้น และเคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ โดยดอลลาร์มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นต่อหลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง รวมทั้งประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาต่างๆ ส่งสัญญาณสนับสนุนให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อ และจะมีการปรับลดพอร์ตการลงทุนในตัวพันธบัตรลง เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะร้อนแรงทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ทั้งนี้แนะนำคืนนี้ติดตามการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดมินาโอโปลิส เพื่อใช้ชี้นำทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นเพิ่มเติม ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากประธานเฟดนิวยอร์กคาดการเชิงบวกต่อแนวโน้มนโยบายการคลัง ชี้จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ย นายวิลเลียม ดัดลีย์ ประธานเฟดสาขานิวยอร์กมีการกล่าวในวันพฤหัสว่าทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีแนวโน้มที่ยังคงแข็งแกร่ง ดังนั้นเฟดจึงจำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป และเฟดจะมีการปรับลดการถือครองตราสารหนี้ลงในอนาคต เพื่อสกัดกั้นไม่ให้เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐร้อนแรงเกินไป ทั้งนี้ดัดลีย์แสดงความกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ โดยเขาเป็นประธานเฟดในผู้เป็นประธานเฟดผู้มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงถาวร ของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี และค่อนข้างมีอิทธิพลในการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายการเงิน ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่มเมื่อหุ้นจีนปรับตัวบวกขึ้นวันนี้ อย่างไรก็ตามตลาดยังวิตกกังวลสภาพคล่องตึงตัว ตลาดหุ้นจีนมีการฟื้นตัวขึ้นส่งผลให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยขาดปัจจัยหนุน อย่างไรแล้วก็ตามความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะตึงตัวและมาตรการคุมเข้มทางด้านอสังหาริมทรัพย์ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตา โดยวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นคอมโพสิตตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้บวกขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซี เอส ไอ สามร้อย ตลาดหุ้น เอ แชร์ เซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และหากเทียบเป็นรายสัปดาห์ ดัชนีคอมโพสิตร่วงลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซี เอส ไอ สามร้อย ร่วงลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่ม เมื่อฝรั่งเศสเผยการใช้จ่ายผู้บริโภคดิ่งลงในเดือนกุมภาพันธ์หลังอากาศอบอุ่น สำนักงานสถิติของฝรั่งเศสมีการเปิดเผยปริมาณการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคร่วงลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนในเดือนกุมภาพันธ์ โดยเป็นผลจากการดิ่งลงอย่างรุนแรงของราคาพลังงาน หลังจากฝรั่งเศสเผชิญภาวะอากาศอบอุ่นมากเป็นพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งนี้ปริมาณการจับจ่ายใช้สอยมีการปรับตัวลดลงเกินกว่าคาดที่มีการคาดการไว้ โดยสภาวะอบอุ่นแบบนี้จะส่งผลให้ราคาพลังงานในฝรั่งเศสมีการปรับตัวลดลงถึง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ เนื่องจากผู้บริโภคลดการใช้ไฟฟ้าและก๊าซเพื่อทำความร้อน การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคล พี ซี อี เวลาเดียวกันมีการเปิดเผยการใช้จ่ายส่วนบุคคลประจำเดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่มีการเวลาเดียวกันยังมีการเปิดเผยรายได้ส่วนบุคคลประจำเดือนกุมภาด้วย สองทุ่มสี่สิบห้า มีการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกประจำเดือนมีนาคม สามทุ่มจะมีการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดมินอาโปลิส และเวลาเดียวกันยังมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคช่วงท้ายเดือนมีนา และการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อช่วงท้ายเดือนมีนาจากมหาลัยมิชิแกน สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง และ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาขยับขึ้นให้จับตาแนวต้านโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เพราะหากราคาทดสอบระดับดังกล่าวยังไม่สามารถขึ้นไปยืนได้ นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อย อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขาย ขณะที่ระยะสั้นหากราคามีการปรับตัวลงมาไม่หลุดโซนแนวรับ นักลงทุนสามารถใช้โซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ในการพิจารณาเข้าซื้อทำกำไรจากการดีดตัว แต่หากหลุดอาจจะชะลอการเข้าซื้อออกไป หรือพิจารณาในโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ